สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ มาดูจุดที่น่าสนใจในการเข้าเทรดของสัปดาห์นี้กันค่ะ ก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎานะคะ จนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมของสัปดาห์นี้นะคะ ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจในการเข้าเทรดบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ time frame ใหญ่เหมือนเดิมนะคะ แน่นอนว่า time frame ใหญ่นะคะ ทิศทางยังคงเหมือนเดิมเลยก็คือขาขึ้นเนาะ หน้า buy ยังคงได้เปรียบ EMA กับกราฟยังคงมีระยะห่างนะคะ สัญญาณปลาย trend classic divergence ใดๆยังไม่เกิดนะคะ ส่วนการพักตัวตอนนี้เนี่ยเป็นการพักตัวครั้งที่ 2 อันนี้ครั้งแรกนะคะ แล้วก็อันนี้ครั้งที่ 2 เพราะฉะนั้นนะคะยังมีโอกาสที่ราคาจะเกิดการพักตัวอีกหนึ่งครั้ง แล้วปรับตัวขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ time frame month กันค่ะ ใน time frame month นะคะ แน่นอนว่ายังคงมีทิศทางขาขึ้นเช่นเดียวกันกับ time frame 3 month เนาะ ราคากับ EMA ยังคงมีระยะห่างเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สัญญาณ Classic Divergence ใดๆยังไม่เกิดเลยนะคะสำหรับ time frame นี้บอกเราได้เท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเรา drop ไปดูใน time frame week กัน พอ drop มาใน time frame week นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยเดิมจากเดิมเนาะปรับตัวขึ้นมาด้วยความเป็นเทรนด์ราคาขึ้นพักขึ้นพักแล้วก็ปรับตัวขึ้น แต่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยราคาเริ่มที่จะมีความออกข้างที่มีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใน time frame นี้เองเป็น sideway นั่นเองนะคะสำหรับ time frame นี้เนาะสวิงที่เราจะโฟกัสณปัจจุบันนะคะ ก็คือบริเวณนี้ก็คือราคาขึ้นมาเกิดการพักตัวนะคะ แล้วก็ขึ้นแล้วก็พักตัวอยู่ ปัจจุบันตอนนี้เกิดการพักตัวอยู่ เกิดสัญญาณฮิตเรียบร้อยนะคะ แต่ว่า EMA ยังคง support อยู่ด้านล่างนะคะ บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะเกิดการพักตัวเพื่อขึ้นต่อตามทิศทางเดิมนะคะ หรือไปอย่างนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราต้อง drop ลงไปดูก่อนว่าใน time frame ย่อยเนี่ย การพักตัวของเขาเนี่ยครบหรือว่าจบชุดของการเคลื่อนที่แล้วหรือยังนะคะอ่ะพอเรา drop มาที่ time frame day นะคะ เราจะเห็นว่าขอตีโซนต้นกำเนิดเอาไว้ก่อน ถ้าราคาไม่หลุดตรงนี้แปลว่าราคาเขายังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ราคาบีบเข้าหากันตรงกลางเนาะ ทีนี้ใน time frame day นะคะสวิงที่เราจะโฟกัสก็คือสวิงที่ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้เนาะ ราคาปรับตัวลงมานะคะ จากตรงนี้ลงพักลงพักลงนะคะ แล้วก็มาติดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้แล้วราคาเขาก็ปรับตัวดีดขึ้นไปตรงนี้เนาะ สามารถทำลาย supply ฝั่งซ้ายมือได้นะคะ แล้วก็ปรับตัวลงมาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบอกว่าซ้ายมือกับขวามือที่ปรับตัวณปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ แล้วณปัจจุบันในตอนนี้ใน time frame day มองว่ามีทิศทางเป็นอย่างไร ส่วนตัวนะคะมองว่าปัจจุบันเนี่ยราคาลงพักลงนะคะ แต่ว่าไม่สามารถหลุดใน time frame day ตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองก็คือ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวลงมาหา OOM ด้านล่างตรงนี้นั่นเอง ตั้งแต่วันที่ 7 เนาะที่เราจะเข้าเทรดกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอ time frame นี้ก่อนละกัน พอราคามาติด OOM ใช่ไหมคะ แล้วราคาเขาก็ดีดปรับตัวขึ้นไป ไปเจอแนวต้านข้าม segment หรือว่า supply ข้าม segment ฝั่งซ้ายนะคะ ส่งผลให้ราคาเขาเกิดการพักตัวนะคะตรงนี้ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยปรับตัวลงมาเนาะเป็นแท่งเทียนสีแดงเกิน 45 องศาเกินกฎดีกรีใน time frame นี้บ่งบอกว่าชุดการเคลื่อนที่ที่ปรับตัวขึ้นไปบริเวณนี้ค่ะ ที่เป็นแท่งเทียนสีเขียวตรงนี้เนี่ยเคลื่อนที่ครบหรือว่าจบชุดการเคลื่อนที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราจะสามารถเข้าไปใน confirm ใน time frame H4 ได้ วิธีการ confirm นะคะก็คือเดิมเนาะราคาจาก time frame day ที่เป็นแท่งเทียนสีเขียวอย่างเดียวนะคะ drop มาใน time frame H4 เราจะเห็นชุดของการพักตัวของเขานะคะ ราคาขึ้น พักนะคะขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ปรับตัวขึ้น ณ ปัจจุบันตอนนั้นเนาะราคาเนี่ยเกิดสัญญาณ classic divergence แล้วราคาเขาก็ปรับตัวลงมาสามารถชนะโซน demand zone ฝั่งซ้ายมือบริเวณนี้ได้นะคะ ส่งผลให้ขวามือเนี่ยเกิดการพักตัวหรือว่าเกิดการ sideway นั่นเองนะคะ ทีนี้พอราคาพักตัวขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่ว่าราคาเขาไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ไปได้นะคะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวลงมาเนาะเป็นแท่งเทียนสีแดงบริเวณนี้ จาก time frame นี้เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นได้ว่า ราคาเขาปรับตัวลงมาเกิน 45 องศาเกินกฎดีกรีนะคะ เพราะฉะนั้นจากเดิมที่ราคาฝั่งซ้ายนะคะ ปรับตัวขึ้นไปแบบนี้ ราคาขึ้นนะคะ พักตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นแล้วราคาปรับตัวลงมาเกิน 45 องศา เกินกฎดีกรี เราก็จะบอกได้ว่าชุดการเคลื่อนที่ซ้ายมือกับขวามือเนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ วิธีการ confirm ก็เหมือนเดิมเลย โดยการ drop ลงไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมงค่ะ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยจากเดิมที่เป็นแท่งเทียนสีเขียวเนาะใน time frame H4 นี่เป็นสีเขียวขึ้นไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม่หลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ พอ drop มาใน time frame 1 ชั่วโมง จะเห็นว่าราคาเขาเกิดการพักตัวให้เราเห็นราคาขึ้นพักนะคะ ขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะคะ พอไปเจอโซนต้นกำเนิดเนี่ยราคาเขาก็ปรับตัวลงมาสามารถชนะ demand zone ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็มาเจอแนวรับข้าม segment ส่งผลให้ขวามือเนี่ยเป็น sideway นะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าซ้ายมือกับขวามือเนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ เพราะฉะนั้นพอราคาเป็น sideway เนาะเราตีโซนต้นกำเนิดเอาไว้ ราคาเขาไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ไปได้นะคะ ก็คือเราก็จะโฟกัสบริเวณสวิงที่ปรับตัวขึ้นไปตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้ยังไงต่อ ถ้าเกิดเราจะ drop ลงไปดูใน time frame ย่อยๆนะคะ อย่าง M15 เราก็ drop ลงไปเพื่อดูชุดของการพักตัวของเขานะคะ ซึ่ง M15 เนี่ยการพักตัวของเขาก็ยังไม่ชัดนะคะ อ่ะ เรามาเจอชุดของการพักตัวที่ M5 นะคะ ก็คือราคาขึ้นนะคะ พักตัวขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักแล้วก็ขึ้นเนาะ แล้วอยู่ดีๆ ราคาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดราคาลงมาทำลาย demand ฝั่งซ้ายนะคะ เจอ demand ข้าม segment ส่งผลให้ขวามือเนี่ยเกิดเป็นชุดของการพักตัวหรือว่า sideway แล้วราคาก็ไม่หลุดโซนต้นกำเนิดเช่นเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นพอราคาเขาเบรกตรงนี้ลงมาชุดของการพักตัวตรงนี้ค่ะ เราสามารถเข้าเทรดด้วยการเบรกบริเวณนี้ได้เลยนะคะ SL อยู่เหนือชุดของการพักตัว แต่ทีนี้มันเป็นเวลาตี 5:30นะคะ เราอาจจะยังไม่ตื่น ตรงนี้เราอาจจะยังไม่ได้เข้าเทรดก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้าเทรดมาเนาะ เราก็ run ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าราคาเขาจะเริ่มที่เกิดการพักตัวขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนตัวมองว่าเนี้ยเป็นการพักตัวของ time frame M5 นะคะ มีการพักตัว 1 แท่งเนาะ แล้วเขาก็พักตัวตรงเนี้ยเนื่องจาก demand ข้าม segment ฝั่งซ้ายนะคะ ส่งผลให้เขาพักตัวอีก 1 แท่งนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เก็บหรือว่ายังไม่กันทุนนะคะ เพราะว่ามองว่าราคายังมีโอกาสที่จะลงไปต่อได้ แต่พอราคาเริ่มที่จะเกิดการพักตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้น อันนี้เป็น 2 แท่งแล้วเนาะ อันนี้อาจจะกันทุนหรือว่าเก็บแบ่งเก็บบางส่วนนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่า EMA ใน time frame นี้ก็ยังคง support หน้า sell นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรา confirm มาแล้วนะว่าเราสามารถเข้าเทรด sell บริเวณนี้ได้นะคะ ทีนี้กรณีที่เราเข้าตรงนี้ไม่ทัน เข้าตรงนี้ไม่ทัน เราจะเข้าตรงไหนได้อีกบ้างเนาะ อันนี้7โมง8โมงแล้วเราอาจจะตื่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองเพิ่ม time frame ไปดูใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาปรับตัวลงมาเป็น mono wave เลยเนาะ หรือแท่งเทียนใหญ่ยาวเนื้อแน่นใน time frame H1 นะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่เห็นชุดของการพักตัว พอ drop ลงมาใน time frame M30 นะคะ จะเห็นว่าราคาสามารถชนะแนวต้านแนวรับตรงนี้หรือว่าแนวรับข้าม segment นั่นเอง แล้วราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นไปนะคะ เกิดการพักตัว ครั้งแรกเนาะเพราะว่าราคาที่ปรับตัวลงมาตรงนี้เป็นแท่งเทียนสีแดงทั้งหมดยังไม่เห็นชุดของการพักตัวใดๆ อันนี้เพิ่งเป็นการพักตัวครั้งแรกของ time frame นี้นะคะ แล้ว EMA เขาก็ยังคง support อยู่ด้านบน บ่งบอกว่าราคามีโอกาสพักตัวเพื่อปรับตัวลงต่อตามทิศทางเดิมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ drop ลงไปดูอะไร ก็คือดูสัญญาณฮิตนั่นเองนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าการพักตัวตรงนี้เนี่ยเป็น sideway นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวเรา จับสัญญาณฮิตเนาะ เรามาเจอสัญญาณฮิตใน time frame M15 นะคะ บริเวณตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เราเห็นฮิตและแต่ว่าชุดการเคลื่อนที่ที่ปรับตัวขึ้นมาเกิดการพักตัวเนี่ยยังเป็นแท่งเทียนสีเขียวยังไม่เจอชุดของการพักตัวใดๆเลยนะคะ เราก็จะ drop ลงไปจนกว่าจะเจอชุดของการพักตัว M5 ก็ยังไม่เจอนะคะ M1 นะคะเป็นยังไง ละ M1 เราเจอชุดของการพักตัวตรงนี้แล้วนะคะ แล้ว อยู่ดีๆเนาะราคาเกิดสัญญาณฮิตใน M15 นะคะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวลงมาตรงนี้นะคะ ราคาปรับตัวลงมาสามารถทำลาย demand ฝั่งซ้ายมือไปได้นะคะ บ่งบอกว่าชุดการเคลื่อนที่ซ้ายมือที่ปรับตัวขึ้นไปเนี่ยจบครบชุดของการเคลื่อนที่แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่เกิดชุดของการพักตัวให้เรานะคะ จนราคาสามารถเบรกบริเวณนี้ลงมาได้นะคะ แล้วราคาย้อนกลับขึ้นไปไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้นะคะ เราก็สามารถรอเข้าเทรดด้วยการเบรกบริเวณนี้ได้ SL เหนือตรงชุดของการพักตัวบริเวณนี้นะคะ ส่วน TP ไปแนวรับถัดไปที่ EMA Support นะคะ ซึ่งเรามองว่า EMA Support Time Frame M15 นะคะ แนวรับถัดไป จะอยู่บริเวณตรงนี้ นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดของการเข้าเทรดอีก 1 ชุดนะคะ แต่กรณีที่เรามีความรู้เรื่อง Elliott Wave เนอะหรือว่าเราเอามา adapt ก็คือเราอาจจะ run ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าราคาเนี่ยจะเริ่มป้านออกข้างหรือบริเวณแถวๆนี้ บวกกับว่าเราตีโซนต้นกำเนิดเอาไว้นะคะใน time frame H ใน time frame day เนาะว่าตรงนี้มีโซนต้นกำเนิดมีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวลงมาตรงนี้ แล้วไม่หลุดโซนต้นกำเนิดแล้วจะปรับตัวขึ้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเข้าเทรดของวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ มีแนวคิดแล้วก็มุมมองประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลยนะคะ ระหว่างก่อนที่เราจะไปดูวันที่ 8 กันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์สัมมนาที่เราจะจัดกันร่วมกับ Vantage นะคะ ก็คือสัมมนา buy ในแนวต้าน sell ในแนวรับ วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่ Work Lab Office ชั้น 16 ที่ The Van Academy เขตสาทรนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์บริเวณนี้เข้ามาสอบถามกับทางเพจได้เลย หรือว่าจะทักเข้ามาโดยตรงในเพจสี่สหายก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินมาตอบ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แค่ต้องทำเงื่อนไขตามที่เรากำหนดเอาไว้นะคะ ยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าที่สัมมนานี้นะคะสำหรับทั้งคนที่มีความรู้ด้านการเทรดมาก่อน หรือว่าคนที่มือใหม่เลยก็สามารถเข้าร่วมได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะต้องแจ้งแอดมินไว้ก่อนนะคะ เพื่อเตรียมพี่เลี้ยงคอยประกบในงานนะคะ แน่นอนว่างานนี้เนี่ยถ้ามาได้ความรู้กลับไปอย่างแน่นอนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ไป adapt กับ ทฤษฎีการเทรดของตัวเองได้ในอนาคตนะคะ แน่นอนว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับการโฆษณาก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูต่อวันที่ 8 นะคะว่ามีจุดไหนที่เข้าเทรดที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ ค่ะพอมาเริ่มวันที่ 8 ใหม่นะคะ เราก็อาจจะต้องเพิ่ม time frame มาดูใน time frame day ก่อนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใน time frame day ยังคงเหมือนเดิมนะคะ เรามีโซนต้นกำเนิดที่เราตีเอาไว้ ราคาปรับตัวลงมาแล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นไปสามารถชนะ supply zone ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มาเจอ supply ข้าม segment เนาะส่งผลให้ขวามือเนี่ยเกิดการ sideway นะคะ แล้วทีนี้ราคาปรับตัวลงมาไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ไปได้ทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยเราก็ sell กันลงมาเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะพอวันที่ 8 นะคะ แล้วราคามาเจอโซนต้นกำเนิดใช่ไหม ราคาเขาก็ปรับตัวดีดขึ้นไป สามารถทำลาย supply ตรงนี้ไปได้นะคะ บ่งบอกว่าซ้ายมือที่ปรับตัวลงมากับขวามือที่ขึ้นไปเนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าราคาขึ้นไปเจอโซนต้นกำเนิดบริเวณแถวๆนี้เนาะ แล้วราคาเขาก็เริ่มที่จะปรับตัวออกข้างที่มีขนาดใหญ่ขึ้น จากเดิมนะคะที่ราคาเขาปรับตัวขึ้นไปด้วยความเร็วแรงชันนะคะ ราคาเขาปรับตัวลงมาด้วยที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เกิน 45 องศา เกินกฎดีกรีนะคะ บ่งบอกว่าซ้ายมือที่ปรับตัวขึ้นไป กับขวามือที่ปรับตัวลงมาตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะคะที่ราคาเขาจะปรับตัวลงมาหาโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้แล้วก็รอดูอีกทีหนึ่งว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะ drop ลงไปดูใน time frame ย่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอ drop มาใน time frame H1 นะคะเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยไปเจอแนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้ายเนาะแล้วราคาเนี่ยจากเดิมที่เขาปรับตัวขึ้นมาด้วยความเร็วแรงชัน อยู่ดีๆเขาก็เริ่มที่จะมีการป้านออกข้างขนาดใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ไปได้นะคะ ส่งผลให้ราคาเขาเกิดการเบรกตัวชุดของการพักตัวของเขาเองนะคะแล้วก็ปรับตัวลงมานะคะ ตรงนี้ ทีนี้พอราคาเขาเกิดการพักตัวอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ขนาดเนี่ยยังคงพอๆกันกับก่อนหน้าหรือว่าบริเวณนี้นะคะ ก็มองว่ามีโอกาสนะคะที่ราคาเขาจะปรับตัวลงต่อเนื่องจากว่าใน time frame H4 เอง EMA ตัดก็จริงแต่ว่าเป็นการตัดที่กดอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็ H1 นะคะ EMA ก็ตัดเหมือนกันแต่เป็นการตัดที่ค่อนข้างที่จะอยู่ด้านบนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะวิธีการของเราก็คือเป็นการ drop ลงไปดูใน time frame ย่อยนะคะเพื่อดูว่าราคาเขาเกิดสัญญาณ hidden หรือเปล่านะคะซึ่งเรามาเจอสัญญาณ hidden ใน time frame M15 นะคะราคาเกิดสัญญาณ hit นะคะบ่งบอกว่าราคาเป็น sideway นั่นเองนะคะแต่ว่าตอนที่ราคาเขาปรับตัวขึ้นไปตรงนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นชุดของการพักตัวของเขานะคะเห็นเป็นแท่งเทียนสีเขียวอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง confirm ก่อนว่าซ้ายจบจริงแล้วเราค่อยเทรดทางด้านขวามือ วิธีการ confirm ก็เหมือนเดิมค่ะคือการ drop ลงไปทีละ1 time frame นะคะเพื่อดูชุดของการพักตัวของเขานะคะซึ่งพอ drop มาใน time frame M5 นะคะเราก็จะเห็นชุดของการพักตัว1ครั้งนะคะคือบริเวณนี้ราคาลงพักราคาขึ้นนะคะพักตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นเนาะตรงนี้เนี่ยเราไม่เห็นชุดของการพักตัวที่ปรับตัวขึ้นมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ confirm ก็คือเป็นการ drop ลงไปดูใน time frame M1 นะคะว่าเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างเกิดชุดของการพักตัวใดๆไหมซึ่งพอ drop มานะคะเราก็จะเห็นชุดของการพักตัวของเขานะคะราคาขึ้นนะคะพักตัวขึ้นพักตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นเนาะสองสวิงสุดท้ายเนี่ยเกิดสัญญาณปลายเทรนด้วยก็คือสัญญาณ classic divergence บริเวณนี้เนาะแล้วราคาเขาก็เกิดสัญญาณ hit ใน time frame M15 ใช่ไหมคะราคาปรับตัวลงมาสามารถชนะ demand zone ฝั่งซ้ายมือไปได้นะคะบ่งบอกว่าซ้ายมือเนี่ยจบชุดของการเคลื่อนที่ปรับเป็น sideway ขวามือเนาะแล้วราคาเขาก็ ปรับตัวขึ้นไปบริเวณนี้ หลุดไหมเอ่ยตรงนี้อ่ะหลุดโซนต้นกำเนิดหรือว่าอาจจะเป็นราคาพอๆกันนะคะ ก็มองว่าไม่หลุดโซนต้นกำเนิดละกัน หรือว่าถ้าหลุดนะคะก็เราก็มองว่าใน time frame M1 เนี่ยก็มีชุดของการพักตัวเช่นเดียวกันก็คือบริเวณนี้ ราคาขึ้นพักขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับตัวลงมาทำลาย demand zone ฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเป็น sideway ไม่หลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นราคาเบรกลงมาบริเวณนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าเทรดได้อีกหนึ่งไม้ SL แค่นี้ก็พอนะคะ ทีนี้ TP เก็บแนวรับถัดไปของ Time Frame ที่ EMA Support ซึ่งมองว่าเป็น Time Frame นี้แหละค่ะที่ EMA Support นะคะ ทีนี้หรือว่าเราจะถือ run เหมือนเดิมเนาะเวที run ก็คือ พอราคาปรับตัวลงมาสักระยะหนึ่งแล้วเริ่มที่จะมีการออกข้างสามารถทำลาย supply ฝั่งซ้ายมือได้ อันนี้เราอาจจะต้องปกป้องทุนของเรานะคะ กันทุนหรือว่าเก็บกำไรบางส่วนออกไปนะคะ แล้วราคาเขาก็ย้อนกลับขึ้นมานะคะ ส่งผลให้เราเนี่ยอาจจะต้องเพิ่ม time frame เพื่อไปดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้พอเราเพิ่ม time frame นะคะ เราก็จะเจอว่าราคาเนี่ยสามารถทำลายโซนฝั่งซ้ายมือไปได้เนาะ แล้วก็เกิดเป็นการพักตัวฝั่งขวานะคะ เพิ่มไปก่อน เราเพิ่มมาจนเราเห็นว่าใน time frame M30 เนี่ยค่ะ ลงมาเป็น mono wave อย่างเดียวยังไม่เห็นชุดของการพักตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะยึดการพักตัวของ time frame M15 นั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่าการพักตัวของเขานะคะ ยังมีขนาดพอๆกันกับก่อนหน้า หรือว่ามีแท่งเทียนสีเขียว 1 แท่งบริเวณตรงนี้นะคะ เราก็จะ drop ลงไปเพื่อเช็คสัญญาณ hidden เหมือนเดิมเนาะ step เดิมเลย เราจะไปเจอสัญญาณ hidden ใน time frame ไหนกันนะ ใน time frame M1 นะคะ เราจะเจอสัญญาณ hidden บริเวณนี้ ราคาเกิดสัญญาณ hidden นะคะ บริเวณนี้นะคะ แล้วก็เป็นบริเวณด้านบนบริเวณนี้เนาะ ราคาฮิตและ แล้วเราเห็นใน time frame นี้เลยว่าราคาเนี่ยสามารถปรับตัวลงมาทำลายโซนบริเวณนี้ไปได้นะคะ แล้วเขาก็มาเจอแนวรับข้าม segment ส่งผลให้ขวามือเนี่ยเป็น sideway แล้วราคาไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ไปได้ พอราคาเขาปรับตัวลงมาชนะการพักตัวบริเวณนี้ค่ะ เราสามารถเข้าเทรดด้วยการเบรกบริเวณนี้ได้เลย ทีนี้ EMA จะ support ในทุกๆ time frame และเราก็ไปเปิดใน time frame ที่ EMA support นะคะ ส่วนตัวมองว่าเป็น time frame M15 ตรงนี้เนาะ หรือว่าเป็น H1 เป็น M15 ละกันค่ะ ตรงนี้ EMA support และเราก็จะเก็บเป็นแนวรับถัดไปของ time frame ที่ EMA support ก็คือบริเวณแถวๆนี้นั่นเองนะคะ หรือว่าจะรันจนกว่าราคาเขาจะออกข้างก็ได้นะคะ เราตีโซนต้นกำเนิดของ time frame ใหญ่เอาไว้แล้วนะคะว่าใน time frame H4 เนาะที่เราตีเอาไว้ว่าถ้าราคาไม่หลุดตรงนี้อะค่ะ ราคาปรับตัวลงมาไม่หลุดตรงนี้ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิม เพราะว่าเขาทำลาย supply ฝั่งซ้ายมือไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ปรากฏว่าราคาเนี่ยปรับตัวลงมาด้วยความเร็วแรงชันเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ยังไม่เห็นชุดของการพักตัวใดๆเลยใน time frame M30 M15 เองก็ยังไม่เห็นนะคะ M5 เนี่ย เริ่มที่จะเห็นชุดของการพักตัวเนาะ เราก็อาจจะถือรันมาเรื่อยๆ จนราคาเกิดสัญญาณ hidden แต่ว่าไม่สามารถทำ new low ได้ ราคาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะป้านออกข้างขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้าเนี่ยค่ะ อันนี้เราสามารถค่อยเก็บชุดของการ เข้าเทรดบริเวณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเข้าเทรดของวันที่ 8 นั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจสีสหายได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครเห็นว่า คลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ หรือว่าจะส่งต่อให้คนอื่นที่รู้จักกันก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ จะมาอัปเดตของวันที่ 9 กับวันที่ 10 นะคะ ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจในการเข้าเทรดบ้าง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย